เป็นยังไงบ้างคะทุกคนก็มาพบกับ อี พี ที่หกนะคะ ซึ่งก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนาะของ Service is Love ของเรานะคะ ก็สำหรับการที่เราได้เรียนรู้เรื่องของ Service is Love กันมาจนถึง อี พี สุดท้ายนะคะ ทุกคนก็น่าจะได้เรียนรู้แล้วว่า Look ตัว L นะคะ ก็คือเรื่องของการดูแล อ่ะ เรียกว่าภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะ ให้เหมาะสมกับงานบริการ ตัว O Observe เนาะ การรู้จักสังเกตลูกค้า แล้วก็บริหารความคาดหวังลูกค้าได้ตรงใจนะคะ ตัว V ก็คือไว้สร้างบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเริ่มต้นหรือว่าช่วงปิดท้าย แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยคือ Empathy เนาะ คือความเข้าอกเข้าใจ โดยการที่เราเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมคะ หรือเรื่องของการใช้ทักษะการฟังด้วยใจ ก็หวังว่าทุกคนจะนำ Service is Love นะคะ ไปใช้ในงานบริการของตัวเอง เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของเราค่ะ สุดท้ายนะคะ พี่แพนก็คงจะต้องถามย้อนกลับไปอะค่ะว่าหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยทุกคนรู้สึกว่า Service is Love เนี่ยในนิยามของเราเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะสำหรับพี่แพนขออนุญาตแทนเป็นคำพูดด้วยภาพ ภาพที่หนึ่ง นะคะ ก็คือเป็นภาพของนักท่องเที่ยวชาวจีนใช่ไหมคะ ที่เขาได้มาเที่ยวเมืองไทย แล้วเขาก็บอกว่าไหนบอกว่าเมืองไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม แต่ไม่เห็นพนักงานยิ้มเลยเนาะเป็นพนักงานบริการ แต่รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็น love ตัวไหนก็ตาม เขาก็รู้สึกว่าไม่มีการให้บริการแบบ love เลย แต่เมื่อเขาไปอีกประเทศหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะพอเดาได้จากชุดนะคะ ว่าก็เป็นประเทศในแถบเอเชียของเรานี่แหละเนาะ ก็เป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยคุณป้านะคะ ก็ให้บริการนักท่องเที่ยวเนาะ เป็นการร่ายรำด้วยประเพณีของคนญี่ปุ่น แล้วก็นักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลย อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ภาพแรกเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเขาไม่มี service mind ในการที่จะให้บริการ รู้สึกทุกข์กับงานบริการมากๆ แต่กับภาพนี้เนี่ยจะตรงกันข้ามใช่ไหมคะ วง บี เอ็น เค แปดสิบสี่ อ่า น้องๆน่าจะพอเดาได้เนาะว่า บี เอ็น เค สี่สิบแปด เนี่ยคือเป็นจำนวนสมาชิกในวงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น บี เอ็น เค แปดสิบสี่ เนี่ยนะก็น่าจะเดาได้ว่า อ๋อ น่าจะมาจากอายุเฉลี่ยของสมาชิกในวงนั่นเองเนาะ ก็ความแตกต่างก็น่าจะเป็นเรื่องของรอยยิ้มใช่ไหมคะ ในการให้บริการ ดูคุณป้า บี เอ็น เค แปดสิบสี่ เนี่ยดูมีความสุขกับการทำงานมากๆเลย ซึ่งแน่นอนค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเนาะก็เป็นอันดับต้นๆเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องของการที่ทำงานด้วยความสุข แล้วก็มักจะมีปรัชญาอะไรหลายอย่างที่เราเอามาใช้ในงานได้นะคะ โดยเฉพาะปรัชญาอิคิไกเนาะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะบอกว่าทุกเช้าเนี่ยเขาจะถามตัวเองเลยนะคะว่าวันนี้อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอยากตื่นเช้าขึ้นมามีชีวิตอยู่ อิคิไกเนี่ยจะสำรวจทั้งหมดสี่ด้านนะคะ หนึ่งคือได้ทำสิ่งที่เรารักหรือเปล่า สอง สิ่งนั้นน่ะสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นไหม สาม สิ่งที่ทำอะค่ะ เลี้ยงดูตัวเองได้หรือเปล่า ก็คือมีผลตอบแทนหรือเปล่านั่นเอง และสุดท้ายเลย เราทำสิ่งนั้นได้ดีไหม พี่แพนทวนนะคะ เผื่อทุกคนจะเอาไปใช้ลองวัดตัวเองวันนี้นะคะ ว่าเรายังมีความสุขกับการทำงานตรงนี้หรือไม่นะคะ หนึ่ง เรารักงานนี้ไหม สอง มีประโยชน์กับใคร สาม เลี้ยงดูตัวเราได้หรือเปล่า และสี่ค่ะ เราถนัดหรือมีความเชี่ยวชาญไหม ทั้งสี่ข้อนี้นะคะ เราลองถามตัวเอง ถ้างานบริการของเราเนี่ย ใช่ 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 ทุกข้อ แสดงว่าเราก็อยู่ถูกที่ถูกทางแล้ว แต่ถ้าเกิดทำแล้วอาจจะไม่ได้ตรงทุกข้อ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลาออกนะคะเด็กๆ เราก็แค่ไปเติมข้อที่เรายังมีคะแนนน้อยอยู่ เช่น เราอาจจะรู้สึกลังเลว่า เอ๊ะ เราเก่งจริงหรือเปล่า เราเชี่ยวชาญจริงไหม น้องๆก็แค่ทำไมคะ ก็แค่ไปเพิ่มศักยภาพของตัวเอง ไปฝึก skill หรือเหมือนที่เรามาเรียนรู้ในพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะ มันก็เป็นการบ่งบอกแล้วนะคะ ว่าเรารู้สึกดีกับงานบริการของเรา เราถึงได้อยากจะเก่งขึ้น แล้วก็อยากจะทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจในงานของเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ พี่แพนก็อยากจะฝากเคสของแม่บ้านนะคะ ที่สนามบินญี่ปุ่น เป็นสนามบินที่ได้รับรางวัลระดับโลกเลยนะคะ ทุกคนลองดูสายตาของพี่แม่บ้านสิคะ เนาะ เวลาที่เราเห็นแม่บ้านทำความสะอาดบางทีก็ ก็ทำนั่นแหละ แต่ท่านนี้คือทำด้วยหัวใจเลยนะคะ เพราะท่านบอกว่า อิคิไกของท่านก็คือการดูแลลูกค้าทุกคนที่มาเที่ยวที่สนามบินให้มีสุขภาวะที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าสนามบินสะอาด ลูกค้าก็จะได้รับอนามัยที่ดี สุขภาวะที่ดี โดยเฉพาะเด็กๆที่บางทีอาจจะวิ่งแล้วก็ลื่นล้ม ถูกไหมคะ แล้วมือเด็กก็ต้องไปโดนสัมผัสพื้น แล้วเด็กก็ไม่ค่อยระมัดระวังเนาะ ก็จะเอามือเข้าปากบ้างเลียนิ้วบ้าง ซึ่งพี่แม่บ้านก็บอกว่าถ้าพื้นไม่สะอาด เด็กก็ได้รับเชื้อโรค เมื่อเด็กได้รับเชื้อโรคเขาก็ป่วยไข้ คุณพ่อคุณแม่ที่มาเที่ยวก็ย่อมรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็เที่ยวแบบไม่มีความสุข นี่คืออิคิไกค่ะ แล้วก็ทำให้เราเห็นเลยนะคะว่า Service is Love ในงานบริการของพี่แม่บ้านคนนี้น่าจะเต็มร้อยแน่ๆเลยเนาะ ก็หวังว่าทุกคนค่ะคงจะได้ไอเดียแล้วก็ mindset ดีๆ ไปปรับงานบริการของเราให้มี Service is Love นะคะ สุด สุดท้ายค่ะ พี่แพนก็ยังคงอยากให้เราทุกคนนะคะ กลับไปแล้วก็อ่านข้อความที่พี่แพนเริ่มต้นของ อี พี แรกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคำสอนหรือว่าคำอาจจะเรียกว่าเป็นคำเตือนหรือข้อคิดดีๆก็ได้นะคะ จากท่านมหาตมะคานธีเนาะ ซึ่งท่านก็ได้บอกว่าลูกค้าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดที่มาเยือนเราในสถานที่แห่งนี้ เขาไม่ได้มาพึ่งเรา เราต่างหากล่ะ ที่กำลังพึ่งเขาอยู่ พึ่งพาที่ทำให้เรามีรายได้ ให้เราอยู่ได้มีความมั่นคงในอาชีพการงาน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ยไม่ได้มาทำให้เราลำบากนะคะ แต่เรากำลังดูแลผู้มีพระคุณที่เขาทำให้เรามีปัจจัยสี่ในวันนี้ ให้ดีที่สุดต่างหาก ก็ฝากไว้ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในหลักสูตรดีๆ จากพี่แพนเค้กอีกเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายรายการของเราในทุกๆ อี พี ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้แล้วก็ Service is Love ของเราในหลักสูตรนี้ ก็คงจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย